ก่อนดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็อย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยนะ
สวัสดีครับ โปรเจกต์ของตุ๊กตาผีวันนี้ จะมาพูดถึงตุ๊กตาตัวที่ 9 ตุ๊กตาวูดู เราอาจจะเคยรู้จักตุ๊กตาพวกนี้ มาจากภาพยนตร์และซีรีส์กันมาบ้างแล้ว ตุ๊กตาวูดู เป็นตุ๊กตาที่คนสมัยก่อนนำมาทำไสยศาสตร์ หรือคุณไสยเพื่อทำร้ายคนอื่น มีต้นกำเนิดจากลัทธิวูดูในแถบอเมริกาใต้ โดยสิ่งที่ผมกำลังจะเล่านั้น คือตำนานเพียงบทหนึ่ง ที่ถูกคนประสบปัญหาแปลกๆจากมัน บอกเล่าเอาไว้เพียงเท่านั้น เริ่มจาก มีหญิงรายหนึ่งจากเมืองกาเวสตัน รัฐเท็กซัส ซื้อมันมาจากแหล่งซอมบี้วูดูอย่างรัฐนิวออร์ลีน ผ่านทางเว็บไซต์ eBay เมื่อปี 2004 ใช่แล้วครับ eBay อีกแล้วนั่นแหละ ตุ๊กตาวูดู ถูกส่งมาอย่างเรียบร้อย อยู่ภายในกล่องโลหะสีเงิน ลักษณะคล้ายโลงศพเล็กๆ คาดว่าถ้าเธอไม่เปิดโลงและหยิบมันออกมาแล้วก็ เรื่องราวหลอกหลอนเหล่านี้ คงไม่เกิดขึ้นจากความตั้งใจที่จะลองของเก็บประสบการณ์มาเขียนหนังสือเกี่ยวกับการซื้อขายผีทาง eBay หญิงรายนี้กลับต้องหัวปั่นแทบเสียสติ เมื่อเธอบอกว่าวูดูตัวดังกล่าวนั้น ตามหลอกหลอนเธอ ไม่ว่ายามตื่น หรือว่ายามหลับฝัน เธอพยายามนำมันไปเผาแล้ว แต่มันกลับทนไฟได้ จะทิ่มแทงทำลายด้วยกรรไกรก็มิอาจเป็นผล จึงได้ตัดสินใจนำมันไปฝังไว้ที่สุสาน แต่กลับกลายเป็นว่ามันมานอนอยู่หน้าประตูบ้านในสภาพเลอะเปอะดินซะอย่างนั้น เธอจึงนำมันออกขายทาง eBay อีกครั้ง แต่ผู้ที่ซื้อมันไปบอกว่าจู่ๆตุ๊กตาก็หายไป เจอมันอีกทีก็เป็นที่หน้าประตูบ้านของเธอซะอย่างนั้น หรือแม้กระทั่งผู้ซื้อรายที่ 3 บอกว่าพัสดุสินค้าที่เธอได้รับนั้นเป็นเพียงกล่องเปล่าเท่านั้น และนั่นก็ทำให้มันถูกพบอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเธออีกแล้วนั่นเอง ผู้ที่ประกาศขายเดิมที่โฆษณาขายมันทาง eBay นั้น บอกว่าผู้ที่ซื้อไปจะต้องทำตามกฎในการครอบครองตุ๊กตามนต์ดำนี้อย่างเคร่งครัด คือเก็บมันไว้ให้พ้นจากสายตาใครๆ และต้องไม่นำตุ๊กตาออกมาจากกล่องเด็ดขาด เธอรู้ตัวแล้วว่าพลาดเสียแล้ว ไม่ว่าจะหาทางกำจัดตุ๊กตาวูดูตัวนี้ออกไปจากชีวิตอย่างไร เธอก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเสียที สุดท้ายหญิงรายนี้ได้แต่นำมันไว้ในกล่องตามเดิม แล้วเก็บไว้ที่ห้องใต้หลังคา หวังเพียงแต่ว่าเมื่อเธอขายบ้านนี้ทิ้งไปแล้ว หรือย้ายไปอยู่ที่อื่น หากเธอยังพอมีโชคอยู่บ้าง เธอคงจะหลุดพ้นจากการตามหลอกหลอนของตุ๊กตาวูดูตัวนี้เสียที ซึ่งในวันนี้โปรเจกต์ของตุ๊กตาผีตัวที่ 9 นั้น ได้จบลงไปแล้ว รอพบตัวสุดท้ายได้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ